สวัสดีครับทุกคน สุนัขพันธุ์ปั๊กเป็นที่นิยมในหลายประเทศด้วยเหตุผลหลายประการครับ ทำไมคนถึงชอบเลี้ยงปั๊กกัน จะมีอะไรบ้างเราไปชมกันเลยครับ หนึ่ง ลักษณะน่ารักและก็เป็นเอกลักษณ์ สุนัขพันธุ์ปั๊กมีใบหน้าทรงกลม ตาใหญ่และก็จมูกสั้นครับ ซึ่งทำให้มันนั้นดูน่ารักและมีบุคลิกภาพที่ชัดเจน สอง นิสัยน่ารักและก็เป็นมิตร ปั๊กเป็นสุนัขที่เป็นมิตรครับ ชอบเล่นและเข้ากับคนและสัตว์เลี้ยงอื่นได้ง่าย พวกเขานั้นมีธรรมชาติที่อ่อนโยนและเป็นมิตรกับเด็กๆครับ สาม ขนาดเล็กและก็ดูแลง่าย ปั๊กมีขนาดเล็กทำให้เหมาะสมสำหรับการเลี้ยงในพื้นที่จำกัด เช่นอพาร์ตเมนต์หรือว่าคอนโดมิเนียม การดูแลปั๊กนั้นไม่ต้องใช้พื้นที่มากนักครับ สี่ การเลี้ยงดูแล้วก็การดูแล ถึงแม้ว่าปั๊กนั้นจะมีปัญหาสุขภาพบางอย่าง เช่น ปัญหาระบบหายใจเนื่องจากจมูกสั้น แต่พวกเขานั้นยังถือว่าดูแลง่ายครับ เมื่อเทียบกับสุนัขพันธุ์อื่น ไม่ต้องการการออกกำลังกายมากนัก และขนสั้นทำให้การ grooming นั้นง่าย ห้า เข้ากับชีวิตประจำวันได้ดี ปั๊กนั้นเป็นสุนัขที่ปรับตัวได้ดีครับ ในสภาพแวดล้อมต่างๆ พวกเขาชอบที่จะอยู่กับเจ้าของ และเป็นเพื่อนที่ดีในการพักผ่อนที่บ้านครับ หก ประวัติศาสตร์และก็ความนิยม ปั๊กนั้นมีประวัติศาสตร์ยาวนานครับ และได้รับความนิยมจากชนชั้นสูงในหลายประเทศครับมาหลายศตวรรษแล้ว สิ่งนี้ทำให้พวกเขานั้นเป็นที่รู้จักและชื่นชอบในหมู่ของคนเลี้ยงสุนัขครับ เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับสุนัขพันธุ์ปั๊ก ความนิยมในการเลี้ยงสุนัขพันธุ์ปั๊กนั้นเกิดจากลักษณะและก็นิสัยที่น่ารักของพวกเขา ซึ่งทำให้ปั๊กนั้นเป็นเพื่อนที่ดีสำหรับคนทุกวัยเลย แต่ถ้าใครชอบสุนัขสายพันธุ์ปั๊กก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ